สวัสดีทุกคนมันนี้กาซีมาแนะนางานรายวันคือกล่าวว่าอ่านงานรายวันให้ทุกคนฟังเมืน่อนี้มีเขามาทั้งหางานเลยสําหรับใครที่อยากได้งานแม่บ้านหรือว่าพี่เลี้ยงน้องดูแลผู้สูงอายุมาฟังกันเลยว่าจะมีงานเท่าใดแด้อเ,เนาะงานที่หนึ่งเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงนอง้องเงินเดือน1 8 0 0 0บาทบอลเฮดเวียกแมนยูจเลริญนครในบ้านมีกันอยู่หาคนบอมมีัตั์เลี้ยงเ็ดนาทีดูแลดูแลน้องสองคนเป็นรักถุกอย่าง ข้อค้นที่อ่านภาษาอังกฤษได้เด้ออันนี้เงินเดือนหมื่นแและงานที่2องน,นี่เป็นงานดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนแมนหนึ่งหมืนสามพับาทบนเห็ดเบียกมีแมนอยู่บ้างซื้อ ในบ้านนี่มีกันอยู่สามคนบ่มีสัตว์เรียงเริ่มงานหกโมงเลิกงานสิบเก้าโมงเด้อและงานดูแลผู้สูงอายุอีกงานที่สามเนาะเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเฮดเวียกนี่เมนอยู่บางหน้าและงานที่สี่อันนี้เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเฮดเวียกในเมนอยู่ปินเก้าและงานสุดท้ายอันนี้เป็นงานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องไปกับเงินเดือนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทบนเฮดเวียกในแมนยู่สุดที่สานเออผูืใอที่จะอยากได้งานในหางานนี่สามารถ เขามากอกไปสมัครกันไหวเลยเดอ้อสุนหาอยู่จะลั่นสนดิบสองทับหนึ่งผู้ได้มาบว่ถือกาสามาโรถทรเขามาสอบถามได้หรือผู้ได้ทีนั่งรถไฟฟ้าแต่ดินเป็นหายมาลงสถานีบางผัดหรือว่าสถานีบางออได้เลยเดอ้อสำหรับมน,นีสิฟากงานไวสัเนีสบายดี